สวัสดีครับ วันนี้จะมาโชว์การลงหลังคาครับ ผมจะรอเพื่อนผมนิดหน่อย
ถอดมาบ่ต้องรอ
ไม่รอแล้ว เข้าไปเลยเล่นแรงเลย ตาราสังหาร
แล้วแต่ละสังหารอ่ะ
กดเลย นักมวย ผมไม่เคยเติมเลยครับ จากชีวิตของผม ผมได้แค่48เอง เพราะผมไม่ค่อยเล่น ไอ้สัตว์ออกหน่อย โดดจึ๊บ ผมโดดลงมา ก็ไม่มีใครโดดลงกับผมเลย นู่นนู่นนู่นมีของขวัญของขวัญ ผมรีบไปเร็วอย่างเร็วๆเลยครับ เพราะกลัวจะไม่ทัน มีคนตั้งเยอะตั้งแยะ ออกหน่อย เปิด เปิดสิ หมดแล้วไม่ทัน สัตว์ ใครวางก็ไม่เรียก ช่วงนี้เป็นหวัด อากาศมันหนาว โอ้ย นึกจะลงหลังคา ไม่มีหลังคา โดดตรงนี้เลย โดดที่โหดนี่เลย ก็ไม่โหดป่ะนะ ไม่มีคนลงกับผม โอ้ มีแค่สองคน เฮ้ย ตก เก็บยางเร็วๆ ก็จะไม่ทันเขา แล้วก็มีเสียงคน คราวนี้จะเล่น M4 คูณ 4 โดดไป มันไม่มีเกราะเลย เมืองบ้าจนเกราะ เขาไม่มีขายเกราะ ผมนี่เป็นคนไม่ใช่คนชอบพูด พูดมากเจ็บคอ เห็นแล้วคน ไอ้สัตว์แตก แตก เออ มีคน โอ้โห ไม่เห็น
ตาย
ตายแล้ว